อ่ะครูจะพาพวกเรามาลองเข้ารหัส แอสกี ลองดูนะคะ โดยเราจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าตาราง แอสกี นะคะ ตารางนี้นะคะ ถ้านักเรียน search ในเน็ตนะ มันจะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะอ่ะครู search ด้วยคำว่าตาราง แอสกี เนาะ ก็จะเจอรูปตาราง แอสกี แบบเต็มๆ แต่ว่าครูเอามาวางใน PowerPoint นะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็น เอาเดี๋ยวครูจะเข้ารหัสในส่วนที่มันอยู่ด้านบนเนาะ จะได้เห็นชัดๆ ใหญ่ๆหน่อยอ่ะครูจะเข้ารหัสตัวตัว P ละกันนะคะ ตัวนี้ นักเรียนสังเกตนะคะว่า P เล็กกับ P ใหญ่นะคะ มันจะอยู่คนละตำแหน่งกันนะ มันใช้แทนกันไม่ได้นะคะ เวลาที่เราจะเข้ารหัส อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนในโน้ตแพดละกันนะคะ ตัว P นะคะ เมื่อเข้ารหัส แอสกี เข้าได้แบบนี้นะคะ รหัส แอสกี เนี่ยจะเรียงจากบิตที่ เจ็ด นะคะ หก ห้า สี่ แล้วก็ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะคะสมมติครู ใช้ตัวนี้เป็นแทนไม้บรรทัดละกันนะคะ บี เจ็ด นะ บี เจ็ด ของตัว P ก็คือ ศูนย์ นะคะ บี หก ก็คือตรงนี้นะ บี หก ก็มองตรงนี้ มองตรงนี้ไปตัดกัน บี หก ก็คือ หนึ่ง บี ห้า ศูนย์ บี สี่ หนึ่ง จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนทิศทางนะคะ นี่เปลี่ยนมาเป็น บี สาม นะคะ บี สาม ของตัว P ใหญ่ก็คือ ศูนย์ บี สอง ก็ ศูนย์ บี หนึ่ง ก็ ศูนย์ บี ศูนย์ ก็ ศูนย์ ตรงนี้นะคะ ตัว P ก็จะ เก็บในระบบคอมพิวเตอร์โดยแปลงเป็นเลขฐานสองได้แบบนี้นะคะ ก็คือใช้ทั้งหมด แปด บิตนะคะ ก็คือ บี เจ็ด ไปหา บี ศูนย์ เนาะ ใช้ แปด บิตนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวก็ทำฝึกทำแล้วนักเรียนจะเข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ จะได้จำได้แล้วทำข้อสอบได้ด้วยไงคะ ทีนี้ครูจะพาพวกเรามาสังเกตตาราง แอสกี กันนะคะ ว่าเอ๊ะมันแทนได้ยังไง แล้วแทนได้กี่ภาษานะคะ เดี๋ยวครูขอเปิดในตัวเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ตัวนี้ นะคะ สังเกตนะอ่าแทนภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะ ภาษาไทยก็แทนได้หมดเนาะ แต่ว่าจะมีบางภาษาในโลกนี้นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แทนภาษาอังกฤษได้หมดไม่มีปัญหา แต่พอเทคโนโลยีมันแพร่มาทางโลกตะวันออกนะ หรือว่าไปในบางประเทศที่เขามีอักขระเฉพาะของตัวเองอย่างจีนอย่างนี้ จีนเป็นลักษณะอักษรภาพ การแทนด้วยรหัส แอสกี แบบ แปด บิตไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าการแทนด้วย แอสกี ได้ แปด บิตเนี่ยด้วย แปด บิตเนี่ยนะคะ จะแทน ได้เพียง สองร้อยห้ สิบหก แบบเท่านั้น สองร้อยห้าสิบหก ตัวอักษร แต่อักษรจีนมีเป็นหมื่นเป็นแสนคำนะคะ ก็เลยเป็นเหตุ ให้ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการคิดระบบแทนข้อมูลแบบใหม่ขึ้นมา ที่แทนได้เยอะกว่า แอสกี ในแบบดั้งเดิมนะคะ ก็คือเรียกว่ารหัส Unicode เนาะ ก็ให้พวกเราจำไว้ว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี้ยใช้การแทนรหัสแบบ Unicode นะคะ แต่ว่าตัว แอสกี เนี่ยอาจจะทำให้นักเรียนเข้าใจที่มาของหน่วยวัดปริมาณข้อมูล นะคะ นักเรียนมาสังเกตนะคะว่าการใช้การเข้ารหัสแบบ แอสกี เพื่อเก็บข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์เนี่ย แค่ตัวอักษรตัวเดียวนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างเช่นตัว N นะคะ ก็ใช้ แปด บิตนะ เพื่อที่จะเก็บลงในคอมพิวเตอร์ได้ ถ้าเป็นเอกสารสักหนึ่งหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะมีจำนวนบิตเยอะเลย แล้วยิ่งข้อมูลมีเยอะเนี่ยจำนวนบิตก็อาจจะเป็นร้อย เป็นล้าน เป็นพันล้าน เป็นหมื่นล้านนะคะ การที่จะนับหรือว่าสื่อความหมายเนี่ย มันก็มีความยุ่งยาก จึงมีการบัญญัติหน่วยขึ้นมา เพื่อที่จะให้เราสื่อสารนับมันได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูว่ามีหน่วยวัดปริมาณข้อมูลอะไรบ้าง ครูเชื่อว่าหลายๆหน่วยนักเรียนก็เห็นอยู่เป็นประจำนะคะ มาดูกัน มาดูตารางนี้นะคะ แปด บิตเท่ากับหนึ่งไบต์หรือหนึ่งไบต์เท่ากับหนึ่งตัวอักษร ตรงนี้แหละค่ะนักเรียนคือที่มาของหน่วยวัดปริมาณข้อมูล ทีนี้มาดูหน่วยที่ใหญ่ขึ้นนะคะ กิโลไบต์ นักเรียนหนึ่งกิโลเมตรมีกี่เมตรนะ พันเมตรใช่ไหมคะ หนึ่งกิโลกรัมมีกี่กรัมคะ พันกรัม แต่ หนึ่งกิโลไบต์มี หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ มีที่มานะคะ ก็คือ อย่างที่เรารู้ประกันนะคะว่า คอมพิวเตอร์ทำงานด้วยระบบเลขฐานสองหรือเก็บข้อมูลโดยการเอาเลขฐานสองเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ เขาก็เลยให้หนึ่งกิโลไบต์เนี่ยนะคะ เอาสองยกกำลัง ที่มีค่าใกล้เคียงพันที่สุดนะคะ สองยกกำลังอะไรคะ ใกล้เคียงพันที่สุด ก็คือสองยกกำลังสิบนะคะ ได้พันยี่สิบสี่ ส่วนสองยกกำลังสิบเอ็ดก็คือคูณสองเข้าไปอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็เป็นสองพันสี่สิบแปด ซึ่งมันห่างไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนสองยกกำลังเก้านะคะ ก็คือห้าร้อยสิบสอง นะอ่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมหนึ่งกิโลไบต์มี หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ ทีนี้มาถึงหน่วยที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คือเมกะไบต์นะคะ เมกะไบต์เนี่ยก็คือหลักล้านนะคะ ก็คือเกิดจากการเอาพันคูณพันนะคะ หลักล้านก็คือพันคูณพัน ส่วน บะเมกะไบต์นะคะก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะหรือเท่ากับหนึ่งเมกะไบต์เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์ หน่วยที่ใหญ่ขึ้นก็คือคูณเข้าไปอีก หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็เป็นกิกะไบต์นะคะเป็นหลักพันล้านนะคะส่วนหน่วยต่อมาคูณเข้าไปอีก หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะคะก็คือเทราไบต์นะคะเป็นล้านล้านค่ะนักเรียนก็จะทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยวัดง่ายขึ้นแล้วก็พูดพูดถึงหรือว่าสื่อสารกันง่ายขึ้นนะคะอย่างอ่ะอย่างตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของครูนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะนี่เห็นไหมคะมีหน่วยวัดเป็น กิกะไบต์นะคะ ตรงนี้นั่นเองคือที่มาของหน่วยวัดปริมาณข้อมูลค่ะ ครูมีเครื่องมือนะคะที่จะให้นักเรียนลองใช้ดูว่าการเปลี่ยนหน่วยแล้วมันให้ผลลัพธ์เป็นยังไงเดี๋ยวครูจะใส่ link ของเว็บไซต์นี้ไว้ใต้คลิปนะคะ อ่ามาดูวิธีใช้นะอย่างเช่นนักเรียนกรอกลงในช่องกิโลไบต์เนาะใส่เลขหนึ่งลงไปนะหนึ่งกิโลไบต์แล้วก็กด submit นะคะเห็นไหมคะได้ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไบต์ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าแปด ตรงนี้ก็คือหนึ่งส่วน หนึ่งพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะก็จะได้ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าแปด ทีนี้เรามาลองแก้ไขตรงนี้ลองดูใส่หนึ่งตรงนี้นะคะแล้วก็ submit ลองดูเห็นไหมคะเราก็จะได้หนึ่งเมกะไบต์เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิโลไบต์ค่ะคำอธิบายก็จะมีเสริมอยู่ด้านล่างนะคะ ทีนี้เวลานักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะนักเรียนให้ตอบเป็นเลขสองยกกำลังนะคะจะได้เขียนง่ายไม่งั้นถ้าเขียนเป็นตัวเลข แบบนี้นะคะตัวเลขฐานสิบเนี่ยนักเรียนจะ เขียนยากนะคะเขียนยากแล้วมันก็จะจำยากด้วยแต่ถ้าเราคิดแบบเลขสองยกกำลังเนี่ยจะง่ายมากเดี๋ยวครูจะพาทำค่ะนักเรียน มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะก่อนที่นักเรียนจะไปทำไปแสดงวิธีคิดในใบกิจกรรมหลังเรียนเนาะ นิรันดร์รัตน์มีภาพขนาดเล็ก หนึ่งพันสี่ร้อย ภาพ แต่ละภาพมีขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลไบต์ จะสามารถนำภาพทั้งหมดไปเก็บในแฟลชไดรฟ์ที่มีพื้นที่ว่าง หนึ่ง กิกะไบต์ได้หรือไม่จงแสดงวิธีคิด เวลานักเรียนตอบนะคะนักเรียนจะต้องแสดงวิธีคิด ให้ครูดูนะคะไม่ใช่ว่าตอบแค่ว่าได้หรือไม่ได้เนาะอ่ะเรามาดูวิธีคิดกันนะคะว่าคิดอย่างไร นักเรียนก็จะต้องแปลงหน่วยของข้อมูลนะคะ ให้มันเท่ากัน นักเรียนถึงจะเปรียบเทียบได้ว่ามากหรือน้อย แล้วค่อยสรุปว่า จะเอาใส่เข้าไปได้หรือไม่นะคะะครูพิมพ์ไว้แล้วเนาะเพื่อความรวดเร็วนี่ ภาพทั้งหมดมีขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยคูณเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือเท่ากับล้านห้าหมื่นกิโลไบต์ ต่อไปครูก็จะแปลงพื้นที่ว่างหนึ่งกิกะไบต์ตรงนี้นะคะ ให้เป็นกิโลไบต์เพื่อที่จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ครูพิมพ์ไว้แล้วนะพิมพ์นี่ Flash Drive มีที่ว่างหนึ่งกิกะไบต์นะคะ หรือว่า หนึ่งพัน ล้านไบต์เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกะไบต์นะคะ ตัวหน่วยเมกะนี่คือหน่วยประมาณ หนึ่งล้านนะคะ ทีนี้ หนึ่งล้านก็เท่ากับพันคูณพันนะคะ ถ้าเป็นหน่วยหลักสิบทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นหน่วยวัดปริมาณข้อมูลก็จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะ พอคูณออกมาจะได้เท่านี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน ไอ้หนึ่งล้านสี่หมื่นกว่าๆจะสังเกตนะคะะสรุปได้แล้วนะคะว่านี่ Flash Drive เนี่ยมีพื้นที่ว่างน้อยกว่าขนาดของภาพทั้งหมดนะคะ นักเรียนก็สรุปนะคะ เขียน สรุปคำตอบของนักเรียนนะคะ เอาไว้ด้วยเนาะ ดังนั้นนะ อ๋อ ดังนั้นนะคะ ก็สรุปไปนะคะ ด้วยคำพูดของนักเรียนเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างวิธีคิดนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เดี๋ยวครูจะมีแจกในห้องเรียนค่ะ ก็สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันโอกาสต่อไปค่ะนักเรียน